สวัสดีเพื่อนๆ Specphone TV ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยโอ้โหบรรยากาศรอบๆตัวแอมนะคะเป็นสีชมพูหมดเลยนะคะ เพราะว่าแอมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในงานเปิดตัว ASUS Zenfone Live นะคะที่เอาใจนะคะ คนที่ชอบแบบว่า LIVE วิดีโอต่างๆ อย่างเช่นน้องๆแบบ Net idol ข้างหลังแอมนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ โดยที่เครื่องนี้นะคะมีอะไรที่พิเศษมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ โหยบรรยากาศภายในงานนะคะ เรียกว่าสดใสมากๆเลยนะคะ แล้วก็สเปคของเครื่องนี้นะคะก็เหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบการ LIVE มากๆ อย่างที่แอมบอกไปนะคะ เดี๋ยวขอพูดรวมๆกันละกันนะคะ หน้าจอของเครื่องนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ แล้วก็สีเนี่ยเอาใจสาวๆอย่างเราอย่างมากเลยนะคะ ก็จะมีสีชมพูที่เป็นสีชมพู rose gold สีทองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นหนุ่มๆที่อยากใช้เนี่ยก็จะมีสี navy black ที่ออกสีดำกลมๆด้วยนะคะ แล้วก็สเปคของเครื่องนี้นะคะเขามาพร้อมกับแรม2นะคะ ROM 16 CPU นะคะก็จะเป็น Snapdragon 410 นะคะ ส่วนจุดเด่นสำคัญนะคะของตัว ASUS Zenfone Live เครื่องนี้นะคะ ก็คือมีโหมดที่เป็น Beauty Live นะคะ โดยแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยรองรับนะคะการใช้งานร่วมกับ YouTube Instagram แล้วก็ Facebook นะคะที่เราชอบ LIVE กันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปรับความ Beauty ต่างๆ ได้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอมเนี่ยไปรีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูแบบเต็มๆกันในรีวิวฉบับเต็มแล้วกันเนาะสำหรับสเปคของตัวกล้องนะคะ ต้องบอกว่ากล้องหน้าเนี่ยเขามีขนาดพิกเซลที่ใหญ่มากนะคะถึง 1.4 ไมครอน แล้วก็กล้องหลังเองนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับกล้องขนาดถึง 13 ล้านพิกเซลอีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังไงคะตัวกล้องเนี่ยต้องบอกว่าพิเศษมากๆ เพราะว่ามี Moonlight Flash ตรงนี้ด้วยเห็นไหมแล้วก็มีโหมด Beauty อย่างที่เราแบบใช้งานกันปกติเลยเนาะ นี่ปรับค่าต่างๆ ได้ตามที่ต้องการด้วยนะคะ แล้วก็แอบเห็นด้านหลังน้องๆนะคะมีน้องๆสาวๆอยู่ข้างหลังเต็มเลยด้วย ชึบถ่ายรูปหน่อย แล้วนอกจากนี้นะคะตัว ASUS Zenfone Live เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่านอกจากจะมีแอปพลิเคชันที่รองรับการ LIVE แล้วนะคะ ตัวลำโพงของตัว ASUS Zenfone Live เนี่ยก็ให้มาถึง 2 ตัวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวเวลา LIVE ไปใช่ไหมเสียงของเราเนี่ยมันจะไม่เข้าลำโพงนะคะ เพราะว่าลำโพงเนี่ยมีทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างอีกด้วยค่ะ แล้วก็ราคาเปิดตัวภายในงานนี้นะคะ ต้องบอกว่าราคาไม่แรงเลยนะคะสำหรับตัว ASUS Zenfone Live ตัวนี้นะคะ ราคาที่เปิดตัวออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ 990 บาทนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนสำหรับ ASUS Zenfone Live นะคะที่แอมพาเพื่อนๆมาอยู่ในงานเปิดตัวกันแบบนี้นะคะรวมทั้งเอาภาพบรรยากาศต่างๆนะคะมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับรีวิวฉบับเต็มนะคะของตัว ASUS Zenfone Live เครื่องนี้นะคะรับรองว่าได้ชมกันแน่นอนนะคะที่channel ของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะเราพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ